สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ บรรยากาศสงครามโลกครั้งที่สามคุณไหม
กำลังเข้าใกล้เข้ามาทุกทีนะครับอืม
ครับ อยู่ในช่วงชีวิตเราจริงๆด้วย มา
อ่าได้เห็นครับมีให้ครบอืม
เริ่มจากหุ้นไทยเลยนะครับ รายการเรา หุ้นไทย
ครับ
เค ที ยังคงเป็นตลาดปิดอยู่นะครับ ตลาดปิดดูด้านล่างนี้นะครับเป็นสีแดง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว
แดงอยู่นะครับ
ใน weekly นะ weekly แดงมานานแล้วนะครับ ก็
ครับผม
ตลาดเป็นสีแดงแล้วก็ไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ อยู่เฉยๆก่อนนะ โดยระบบแล้วก็เรารอมันเป็นตั้มขาขึ้นนะครับ แล้วค่อยเข้ากัน
ครับผม อ่า
ถ้าดูจากพอร์ตนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราก็เลยไม่มีรายการที่ทำอะไร นะครับ อยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตก็เป็นพอร์ตเปล่าตามเดิมนะครับ
อืมครับผม
นานแล้วคุณใหม่
ไม่ได้ไปครับอืม ใช่โอ้โหไม่ได้เทรดนานเลยนะครับนี่อยู่กับเคที
ตั้งแต่
แต่อย่าเทรดเลยครับดูสิครับที่มันลง
อย่าเทรดเลยใช่ ตั้งแต่นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย แดงตั้งแต่ประมาณ กลางเดือนมกรา
แย่เลยอะ
กลางเดือนมกราครับ
กะลา
ที่พันสามกว่า นะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ขายทิ้งขายขว้างนะ หุ้นอะไรก็ไม่รู้ขายไปขายไป ก็ขาดทุนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากำไรขายไปก็ขาดทุนแต่ก็ดีกว่ามาอยู่ตอนพันร้อยประมาณนี้นะครับ
ครับ
<coughs> เอาคุณหมายหายไปไหน เดี๋ยวรอคุณหมายแป๊บนึงนะครับ อ้าวมา ตัวที่จะบอกว่า เราจะสงครามโลก ครั้งที่สามกันไหมนะคุณหมาย ก็อาจจะเป็นราคาทองคำก็ได้นะครับ
ครับผม อ่า
อ่ามาเดี๋ยวดูเอ่อ
ไหนลองดูสิครับ
อ้าวมา ไหนดู ทองคำกันดีกว่าแหมดีสุดละ ทองคำนะครับ
สุดยอดเลยครับ
อืม ห้าวันทำการที่ผ่านมานี่ขึ้นมาจากพันสามเป็นพันสามพันสามสามพันสี่เนี่ยนะ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อืม
ครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้มาอยู่เหนือเส้นยี่สิบ สองห้าสิบ แล้วก็สองร้อยด้วยนะครับ ทองคำเป็น พระเอกของสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ
อืมใช่ครับใช่ครับ
Silver Silver แรงกว่านะ Silver Silver อยากให้ดูคู่ขนาดนี้จังเลย
โอ้
คู่ขนาดนี้ถ้าไปถึงข้างบนนี่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นี่เทียบกับตรงนี้ ประมาณ สิบปลายๆ
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
มีโอกาสเป็นได้อย่างสูงนะ silver นะ
อ่ะใช่ครับอืม
โอ้คุณหมายวันนั้นผมปิดที่ short ทองไป
น้ำมัน
ไอ้ short น้ำมันไปดีจังเลย <laughs>
<laughs>
ไม่ค่อยพบนะแบบนี้นะจริงๆจริงๆถ้าถ้าพูดกันตามเทคนิคเลยเนี่ย เส้นเนี้ย เส้นสองร้อยเส้นนี้ต้องถือว่ามีกำลัง นะ โอ้โหแต่ทะลุขึ้นแบบนี้โอ้ยไม่ค่อยเจอนะครับ
หมดเลยนะครับ
ไม่ค่อยเจอแต่ก็เอาเป็นไปได้
อืม
อืม วันนั้น
ปิดปิดทันใช่ไหมครับตกลง
ปิด <laughs> ปิดทัน ขาดทุนนะขาดทุนทั้งสอง position เลยแต่ก็ทันเพราะว่ามัน มันทะลุโซนนี้มาแล้วอะ เออ ก็เลยก็เลยไม่อยู่ดีกว่า
อ่า
มันก็เป็น head and shoulder ดีๆนี่เองนะ นี่
ครับผมอืม
เออ เนี่ย
ทะลุเลยนะ target ด้วย
ครับ ครับไปยันเส้นบนนู่นแล้วครับ อืม
อ่าฮะ
ครับ
อืม
นานๆเจอทีนะดีว่าปิดทันโชคดีไป
อ่าครับ
<laughs> บี ที ซี บี ที ซี หลังจากที่
อ่าเอาละ พีซี
อ่า หลังจากที่ตัว Head and Shoulder เนี่ยมัน fail ไปนะครับ
ครับ
นาทีนี้ก็ยังถือว่ายัง bullish อยู่นะ
นะ
เพราะว่ามันก็ยังไม่ fail กลับลงมา
อืม
เออ
รอยนี้ใช่ไหมครับอืมเป็นไปได้นะ
อืม นะ แล้วก็ เดี๋ยวนะหุ้น อเมริกาโอ้หุ้นอเมริกาน่าลงจังเลยหน้าตาเนี้ย อือ
โอ้
ครับโค้งๆเงี้ยเนาะเนี่ยโค้งๆเงี้ยนะ
ย่อลงมาแล้วใช่อยากลงมากเลยนะครับนี่
นะน่าลงนะ เนี่ย Head and Shoulder ตัวเนี้ย
ใช่
ตัวของ
อ่า
NASDAQ เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ไป target หนึ่งได้เป๊ะเลย Head and Shoulder แบบนี้ target ก็คือ
อ่าใช่ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลย แล้วก็ตอนนี้ก็หลุดหลุด
อืม
trend line แล้วตัวตัว NASDAQ หนึ่งร้อยนะ คิว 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 หลุด trend line เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
เอส พี วาย โอ้แต่ trend line ตรงนี้มันชันจังเลยยังไงลากยังไงมันก็หลุดแหละ
โดนอ่า
เนี่ย trend line ประเภทเนี้ย อืม
อืม ใช่ผมว่าน่าจะลงนะ
short เลยคุณไหม อืม อืม
โอเคใช่ ลงมาเหอะผม
โอ้นี่
short อยู่
<laughs> เอส พี วาย มันมี มี support ตรงนี้เนี่ย นะเส้นนี้นะ
โอ้สำคัญมาก
อืมอืมอืม
ก็หลายเปอร์เซ็นต์นะอือหือ
ครับ อืมซึ่งคือถ้า support นี้นี่คือหลุดเส้นสองร้อยเลยนะ
ใช่
ครับ อ่ะก็รอดูกันไป ถ้ามี ก็หลายไม่รู้เหมือนกันส่ง
ตัวนี้ครับ strategy เขา
ใช้จี้เหรอแหมคุณหมายไม่ลืมเลยนะ
อ่า นี่
ไม่ยอมแตะเส้นห้าสิบนะ
มันก็ เออ
เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมที่จะแตะเส้นห้าสิบ
ไม่แตะ
เอส เอ็ม เอ นะครับ ไม่ยอมแตะ
ครับ
เออ
ก็ยังอยู่ในแนวรับอยู่นะ
อยู่โซนเนี้ยอืมยังอยู่ยังอยู่สามร้อย
เออ
ไม่ไม่ลงมาสามร้อยก็ต้นๆด้วยนะอยู่สามร้อยกลางไปปลายด้วยนะ
อืมใช่ครับ
ตัว
อ่า
อะไรอ่ะหมดแล้ว ฮั่งเส็ง โอ้ฮั่งเส็งนี่แบบเดียวกับอันนี้เลยเนาะเหมือนกับ คิว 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 เลยเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย เหมือนเลยครับ
ก็ มีโอกาสนะมีโอกาสอืม
ครับ เรียกว่าเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดนี้ก็อาจจะเป็น เราจะเห็นหุ้นลงมาได้ไหมอ่ะ เนาะ
อ่าใช่ครับมันก็ขึ้นไปท้าทายไฮเดิมอยู่เหมือนกันนะ
อืม
มีโอกาส
ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ
อืม ครับ หมดเนาะครบอืม
อืมครบแหละ ไอบิท นี่ก็เป็น เป็นสรุปแล้วเป็น อี ที เอฟ ที่เงินไหลเข้าเร็วที่สุดในอเมริกานะครับตัว Bitcoin เนี่ยของ BlackRock นะ ไอบิท ก็คือคน
ครับ
ที่เขาอยู่ในตลาดหุ้นเขาก็ซื้อตัวนี้เป็นเป็นตัวแทนของ Bitcoin ไป ก็ได้สถิติว่าเงินไหลเข้าเร็วที่สุดนะครับ
อืม
อืม อืมอืม
ก็เหมือนอยากจะลงเนาะ
เป็น เหรออืม
อืม
อ้าวไปก็
ครับ
ประมาณนี้แล้วกันหุ้นไทยเราเงียบเหงาจะว่าไง ตัว
โอ้เงียบเลยครับนี่
เพื่อนๆที่ สนใจ ข่าวสารจาก เค ที นะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะรอรอโมเมนตัมไปก่อนเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคงั้นพวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมใช่ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ